สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครับอีกแล้วกับการ solo arena ของผมอะเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ครับผมจะเข้าไป kill เข้าไปฆ่า หรือว่าเข้าไปกากกว่าเดิมครับยังไงเราไปกันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วนะยังไงเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป มาแล้วไม่รู้จะมีคนลงหรือเปล่านะทุกคน โอ้โหเอ้ยโอ้โหมันมีคนมาแล้วไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องย้ายฮะอยู่ไม่ได้ต้องย้าย นี่ละกัน ไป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  เฮ้ยโอ้โหของดีๆของดีๆ นี่ครับอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น นี่เหมือนมันจะเห็นด้วยนะทุกคน โอ้โหอาจจะเอาได้ครับถ้าระยะไกลนี่ได้เลยฮะมาเลยมาเลย ใจเย็นนะ ไหนก็มาสิครับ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  โอ้กระสุนจะหมดก่อนเหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยแต่ผมว่ามันเจ็บแล้วเราต้องไปนะ มา อยู่ไหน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 โอ้โหมันมีลูกซองเรียบร้อยครับไปแล้ว1คิวฮะไปกดมาใหม่ครับ ตอนนี้เพื่อนๆผมก็ไล่เก็บบิวก่อนนะฮะผมว่าได้ใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับ arena ฮะ ไว้ใจใครไม่ได้ครับ ฟันไปฟันไปฟันฟันฟันเรื่องทำลายเราถนัดนะฟันเข้าไปอะฟันเข้าไปฟันเข้าไป ไปครับเพื่อนๆหลังจากที่เราฟาร์มไม้เสร็จนะเดี๋ยวผมจะย้ายเมืองต่อไปครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเมืองต่อไปจะรอดหรือเปล่านะ ตอนนี้ครับเหลือ23คนเท่านั้นนะโอ้โหถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะแต่วงเริ่มเล็กแล้วครับต้องระวังตัวอย่างมากนะ เฮ้ยโอ้โหวันนี้บิวมันกระจายเลยเนี่ย น่าจะมีศึกใหญ่นะ มันจะมีคนมาหรือเปล่าครับ นี่จากใกล้ๆผมมาตอนนี้มีคนยิงกันแล้วครับ เอาละงานเข้าผมแล้วนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว โอ้มันมาบ้านนี้ด้วยบ้านอื่นมีเยอะแยะไม่ไปนะมันมาบ้านนี้ มันยังไม่เห็นผมนะมันยังไม่เห็นผมนี่ไงเปิดเปิดไปเปิดไปเปิดไป ไหนอะไหนอะใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ ถอยทับถอยทับ นี่เหรอนี่เหรอ นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้โหมันขังมันขัง มันขังผมแล้วเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ นี่เหรอนี่เหรอ เฮ้ยนี่โอ้โหมันรู้มันรู้มันรู้ทันเฮ้ยโอ้โหใจเย็นดิ เฮ้ยใจเย็นผมมือใหม่ผมมือใหม่ มันจะบ้าหรือไง เฮ้ยไหนอะ ปักปักเฮ้ยโอ้โห งานเข้างานเข้า งานเข้า นี่ฮะใส่ไปครับใส่ไปครับใส่ไปฮะใส่ไปใส่ไป อ่ะเรียบร้อยโอ้โหไปเนี่ย
เรียบร้อยโอ้โหไปเนี่ย
อีกหนึ่งคิวครับผม อีกหนึ่ง เฮ้ยวงบีบวงบีบเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้วงบีบวงบีบวงบีบทุกคน ไปแล้วครับไปเลยฮะลอยดีกว่าจังหวะนี้ลอยดีกว่าเอากดผิดเฮ้ยกดผิด ไปแล้วไปแล้ววู้ฮู้ เฮ้ยทุกคน งานเข้าผมแล้วครับผมไม่ได้เอาปืนมา โอ้โหย่ำแย่ครับย่ำแย่ฮะอย่างนี้ฮะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ปืนไว้ที่หลัง นี่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน โอ้โหแย่มาก เฮ้ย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 โอ้โหมันลักลอบยิง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มันเกินไปแล้วอย่างนี้มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยปิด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  ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยนี่ไง นี่ไงโอ้โหโดนจนได้ เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โหน่าเสียดายมากครับผมเก็บที่12ไปเท่านั้นเองครับโอ้โหน่าอายมากครับตาดีฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะไม่กล้าบอกให้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับอายครับไปแล้วครับ